บ่มีหมัก
ทักทายพี่น้องป้องปาย อืม
มาหุ่งก็มีอะไรเลย
ฮะ
เอามาซักใส่
ใส่ใส่หน่อยหนึ่ง
บ่เออ
กำลังสิตำข้าวปุ้น
เบิ่งด้วยผู้ตำน่ะ
ใส่อะไรบวกเนี่ย
โอ๊ย
เพื่อเมื่อน่ะก็เปิดเพลงอยู่ว่าบวกนะจ๊ะ
แม่ แม่ บ่มีหมักนาวบ่ คือบ่มี ในแถทางพานบ่ ทางทางพานน่ะบ่มี ในตึก
มื้อนี้ก็ออกมาหากินนอกสถานที่
ใช่อันนี้ก็ได้เนาะ
ยัง
บ่มี
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน ดงดอกไม้
ปลาแดกอันนี้ปลาแดก
อยู่บ้านดงดอกไม้ เมืองจำพร
เอามาที่ซ่อนนะคุณ
ฮะ บ่ เสียงหยา
ง่ายง่อง
โลน
ข้าวปุ้นนะ อืม
นอนกันเนาะ
แต่ เก้าโมงสิบโมง
อยากมาไหน
เออเอานอนอะไร นอนซะก่อนเมื่อยมีแต่นอนซะก่อนเมื่อยเอาไปมาจนบ่ายโมงยังจะได้มา เป็นคุ้มเลยลบไปลบมาอยู่แล้วคุ้มเลย
มาทางไหนทางบ้านนาซานพี่
เออทางนาซานจัดได้สัก
ป๊าดตัวทางขนาดเนาะ
เป็นเกาะหินใหญ่
อ๋อ
กรุกกริกกรุกกริกโอ้
อ๋อตอนตอนที่อ้ายมาน่ะอั่น
ไม่กันอยู่
ตอนที่อ้ายมาน่ะมันยังเช้าอยู่เดะฝนยังตกได้มื้อเช้านี่นะ
เอออันเดียวนี้มันแห้งหมดเลยได้
เออ
ถึงมามานะแห้งไปแล้ว
ฝนตกรินแยะๆมามื้อเช้านี่
เออยังตกอยู่เบาะมานะ
อืม
สิบโมง กินข้าวสิบโมงแล้ว
เขายังสักเครื่อง
ไปเอาน้ำแล้วนะ
มาแม่ ตอนน่ะ
ใส่หยังแหน่ล่ะลงไปนะ
ปลาแดก
เบิด
น้ำตาลใส่แล้ว ใส่เลยใส่ใส่ลงมาแล้ว
ว่า ทางไหนกลุ่ม
อืม ว่าชีทางน้ำตาลค่ะ เอามาแต่ละเทื่อ ข้าวหวานกินเต็มเลย
หืม
ปล่อยลงของงัวเขาจะ มันกินมันกินแล้ววะเนาะของนาว กะของนาว งัวว่าเอามาจะ ให้เฮานี่ แตกซะบ่
ฟังเสียง
พี่น้ำอันนี้ เนาะ
ใจวันหน่วยเนาะ
เสียงนกกระทาฮ้องสนั่น
อืม สุกๆลางๆ ตั้งแต่เราตำน้ำมันใหญ่เราเพชรเราหมากินละใหญ่อัน โอ้ยเพชรเรา ตั้งแต่กันคันมาเราอยากคันเราอยากสุกตำมาหุงสุกินเลยว่าเรา เราหมากินตั้งแต่ก็ตั้งกับปุ่น
แอคชั่น
บรรยายไปนะแม่
กำลังคลุกกับหุ่นตอนนี้ ผู้ตำกำลังรอถาโอ้
อืม
นอน ในประเดก
หอมปลาแดกหวน
ประเดกก็แซ่บได้ประเดก
ปลาแดกนี่พี่น้องเอ้ยมันต้องมีหนอนนำใดมันจั่งสิแซ่บถ้าปลาแดกบ่มีหนอนนี่แสดงว่าบ่แซ่บ
ประเดกก็แซ่บเนาะ
อ่ะ
ประเดกเน่า
อืม ต้องแบบเหม็นเหม็นเหม็นอะลิอะลอหนึ่ง มันจั่งนัว ยุบลงเลย ใส่มือหั้นแหละมันจั่งนัวเข้ากันเลย
บางกอก
เอาโชว์กล้องซะก่อน เออ
อ่ามันตกนะ
จั่งซั้นแหละ ป๊าดโธ่เส้นยาวอีหลีหรอ
และได้เรื่องเนี่ย
เส้นบักยาวหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่เกี่ยวคอตายบ่ฮึ พู้นน่ะ ข้าวปุ้นของเราสิเส้นขาวนุ่ม
หนาว
หอม มีกลิ่นหอมหอมเดะ แซ่บแน่นอน
เอาใส่ลงบ่เอาบ่
หึ
เอามาเอาตามมาก่อน
ฮะ
ไปจะเอาลงบ่ ไม่ซีมให้ก่อน
อืม ก็เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ชิมบ่ อืม อะไร อย่ามันออกเลยจ้ะ อ่ะมีจ้าค่ะ อืม อืมเออ มันจะเผ็ด
ป๊าด ตัวได้กลิ่นออกมา เป็นตาสิเผ็ด
อืมเนาะ เกลือกัน เกลือเกลือหวานมัน เราปลูกได้ อยู่หน้าหลายหลาย
โอ้ยน้ำลายแตกดิ
ชิม
คือบ่เอามาตุน เปียนบ่
หันหน้าโชว์กล้อง
ต้นมัน
บอกรสชาติดู
แซ่บแซ่บ
นัวบ่
ตื้ม
เอาขาด ขาดปลาอันขาดปลาปลาแดกเรา ยัดปลาแดกลงไปอีก
ได้ค่ะ
เพิ่มด้วยหนอน
นอนไม่พอ เนี่ยไปตัวมา หมูก้อนไปใส่อีก อยู่ เอะกับแม่
ว้าว
พอก่อนจะไม่เข้มเพราะว่า เรื่องว่าของพ่อเนาะ
นั่นคืออิหยัง
น้ำตาล
อ๋อใส่น้ำตาล นึกว่าผงนัว
ลงเนาะ อันนี้คือ ไม่ยังก็ว่า
ในผักเกษตร หมากกระถินบ้านเรา ง่ายง่อง กินแล้วก็ไปห่าปากใส่กัน <sighs> แบบสลบสไล
แซ่บ เบิ่งสีสันมัน โอเคเลย
แต่ว่าหมอเพ่งกับเพ่งจ้ะ
เครื่องปรุงของเราก็บ่มีหยังหลาย บักพริก ปลาแดก แป้งนัว จบ บ่มากมายก่ายกอง พิถีพิถัน กินแล้วแซ่บพอ บัดนี้ก็สิได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือที่ว่าไว้หั้นแหละ ถ่ายไปโดนแล้วมันอัปโหลดลงยาก สิบกว่านาทีขึ้นไปแล้วเรียบร้อย ยากเพื่อสิลงได้ เราบ่ได้ถ่ายตอนกินนะ เพราะว่าบ่มีคนอายกล้องนะ สิมีคนอั่นบ่กล้ากิน ตอนถ่ายนะ ก็เลยสิปิดคลิปไว้ซะก่อน ตามนั้นล่ะ อ่ะซิมเบิ่งดูบัดนี้
ซิบ อืม เป็นไง
ง่ายง่อง นัว
พอดีละนัวเลย แซ่บเบอร์เลย
อื้อหือ น้ำลายแตกเด้ ขอขอตัวไปกินก่อน
กูใส่อะไรบ่ นัวก็เป็นขวด
ปิดคลิป ขอบคุณที่ติดตาม จุ๊บจุ๊บ